สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dr.สาคร มหาหิงค์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Yangon พม่าครับ ตอนเย็นๆวันนี้มาชมบรรยากาศ Walking ดูวิถีชีวิตบ้านๆชานเมือง Yangon นะครับ ตลาด อันนี้มิงกะลาบา ป่ายางรถจักรยาน อันนี้น้ำประปารั่วหรือเปล่าครับนี่ น้ำประปาใสสะอาดครับ อันนี้ขาย พลู ชาวพม่าชอบกินหมาก ขายหมากนะครับ ชาวพม่าชอบเคี้ยวหมาก มิงกะลาบา มิงกะลาบา Let me check.
နော်ဟိုပတ်စံအိုင်းသွားအောင်ငါတော့နာ
ชาวบ้านมาซื้อ หมากนะครับ ดูกรรมวิธี ทำหมาก
ဒီ က
โยเดีย โยเดีย I come from Yodia.
ယိုရီယာ
Yodia Thailand.
ထိုင်ထိုင်
Yeah, Thailand.
ယိုရီယာ
Thailand. Come from Thailand.
အဲ့ကြောင့်မြန်မာရုပ်ပေါ့
What's this? This is
ဟမ်
what's this? What do we call this?
ဟာယူရီ ယာ စကားကငါလာပြောပြန်
And this เครื่องผสมหมาก หมากพลู
စမလူစမလူမစမလူမမင်္ဂလာပါလို့
มีทั้งคนแก่
မင်္ဂလာပါလို့
มีทั้งเด็ก
မင်္ဂလာပါလို့ပြောလိုက်မင်္ဂလာပါလို့ပြော လိုက်
ๆมาซื้อนะครับ เข้าแถวซื้อ มิงกะลาบา
မင်းနိုင်လူငါကြုံနော်
สามารถเลือกส่วนผสมได้ มีสองแผง
ငါတို့ငါတို့
เด็กหนุ่มคนนี้ก็เคี้ยวหมาก นี่คือส่วนผสม
တစ်ချက်နဲ့ပဲထည့်မဟုတ်တစ်ချက်နဲ့ပဲထည့်တစ်ချက်နဲ့ပဲထည့်ငါမျိုး
เป็นคำคำ
ဟောသားလည်းဘာနဲ့လေ
ပြင်မဖလာ
မလာဘူး
ငါ
အေး
ทำวิธีทำนะครับ เพื่อนๆดู
ကိုဖအဲ့ဒါပြောတယ်အဲ့ညမှာကျွေးဆိုရင်ပြီးတော့ခါတယ်ညနေလေ
มีส่วนผสม
တော့ပြီလားဟဲ့မောင်ဒီတော့ပြီလားတော်ရစားပြီလားပြန်နေစားနေနေမစံတော့တော့စားနော်ဒီရခါတယ်ကိုနီကဘာကိုနီပြစိတ်
အပြာ
ပင်နေနှာမှုလို့ပြီလား
พอผสมเสร็จก็ม้วนม้วนม้วน อันนี้ส่วนผสม แต่วันนี้ยังไม่ได้เหยียบ ขี้หมากที่หล่นนะครับ อันนี้ทำความสะอาด
ပြက်သွားပြပြလေးလို့နော်
อันนี้ผักอะไรนะ มิงกะลาบา คล้ายขนมบ้านเรา
ပြောရလေးစားချင်တာနော်ဟုတ်ရင်ပြီးရော300ဘိုးလား
อันนี้ไข่ จะซื้อแต่ซีกหนึ่งก็ได้หรือจะเอาเต็มก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าขนมอะไร
ပေးလိုက်တော့ဆော့ကီလေးအေးကဲဟာခဏကဘလို့ကြီးလဲ
คล้ายบ้านเรานะครับ แต่รสค่อนข้างจัดกว่าบ้านเรา ไข่นกกระทาก็เป็นส่วนผสม
900ဘိုးခဏလုံးပါ
ร้านขายข้าวราดแกง มิงกะลาบา Thailand โยเดีย come from Thailand มิงกะลาบา มิงกะลาบา เหมือนร้านขายของบ้านเราเลยนะครับเนี่ยแต่ไม่ได้เห็นติดป้าย 20 บาท ขายละคัง มิงกะลาบา มิงกะลาบา